พี่พีตั้งรุ่มไปไกนตั้งที่อะไรอันนตั้งตั้งกตั้งล่งก่อนหนักที่เจ้าเออใส่หั่นน้ำออกมันอกเลยเอตานน้ำออมันออกเเอออ้าวเอาเาหยูก่อนะเออมาแล้วขามุ่งสังกะีจ้หน่อยเจหยกเข้าไปไวพุ่น น้ำบ่สาวันด่ะโดยงามฮะงามคักบ่โดยบ่ได้มีพรมีแล้วอยู่บ้านเดี๋ยวนี้โดยมีไพรมีนี่นี่เบิ้งผุนทางในผุนใช้เครื่องได้เขาไปเบิ้งลูกเขาไปช่องเบิ้งเขาไปช่องลูกช่องเบิ้งเอ้ยน้ำแล้วนี่อันนี้เอาอันเปิดได้บ่วะทางนี้เปิดได้หรือเปิดบ่ได้วะแต่เรายิ่งติดเลยกุ้มเปิดไปิดใดเรายิ่งติดเลยน้ำได้นี่ได้ อาเจ้าไว้ถวยไวบ้บวงก็ได้นี่อาไว้หม้อไว้เน้อกินก็นได้เออจ้าอัดไปปุ๊บนี่อานี่ก็ได้กันอยากใช้แนวล็อกก็อกเอาแนวล็อกมาใส่หรือลลอกกระเจกก็ได้ออผมมีไพ่หลักใจเด้อเออขอบใจพูญญาเจบุญเพิ่นเนาะ กาสบายดีนะ้ำบ่าวนาะสาวพะลุงแม,ม่ป้าเบิร์สกุลสกุลน,นะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิไปเฮือนเสาฮอนดา้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปหาเสาฮอนด้าก่อนพี่น้องอา่าให้เพิ่นมาเอาตู้พี่น้องเลยมาเอาตู้เอาเตียงของเพิ่นน mm ี hmm. ่นหน้าว่าเพิ่นจักอยู่หรือบ่พี่น้องเนาะรถจอดอยู่ลุ่มขึ้นมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกมืน่มน โอ้เขาจะคือตัดแป่นมปเลยแทงเสาฮอนด้าสบายดีใช่พวจะอยู่บ่ไอเจ้าเจ้าหาหมูไปย่อเอาตู้เอาตู้กับเขาจะไหนนี่จอดรถอยู่หัวโฮมใหม่ใหญ่ๆนี่ยลลุมนี่ไปเอาเด้อเออย่อกรอบเขาอ่ะอใช่ให้เราไปกับหมูเราก็ได้ให้เราหาพี่น้องก็ได้ไปอยู่ซอยเนาะมาถูกสบายดีสิไปบุญบ่นี่บ่ โอ้ไก่บ่บุญเขาใช้บุญนี่อยู่บันดงบันดงในคนเดียวอ่บ้านเดี๋ยวเราหามาประมาณสองคนหามได้รยุ่ดอกพี่เจ้าตัวใหญ่เต้เต้เบลล์บากไหมอืมมีต่ถ่าสังกสีเนาะสิบิสุยสังกสีให้เลยได้ไหมโเพราะว่าเมว่านในข้าวเวียกพี่น้องเลยเนาะก็เลยบอดิสูให้เพื่อนโอ้แล้วแล้วตัวนี้ถุงข้าวขาวจางงามไดยโดยงามเลยโดยแต่ว่าชิวายเนีพี่น้องเลย ตู้กับเข่ากับเตียงนี่กะพอดีพอดีอันนี้เนาะสังกระซีพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเบิง่งเบืงเตียงนี่บบฮูว่าเิเียเามาไหนบงมุ่ยวนว่างอ่ะพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> มันอย่ามันมุ่ยวันว่างแหละมันเอาขึ้นมายากอืมแต่ง่ามได้ตู้เข่าง่ามได้ <c oughs> ง่ามดี <c oughs> ถ้าเบิ่งโหลดพี่น้องเลยเนาะง่ามง่าตู้เข่า บิลลี่ไปวังฮันนี่วสีทายคลิปฝนตกแห้งแห้งขยุเขา่าตอนนี้กัาากนแม่ทักกระซ่าฝนตกจนวาวกันบูฮู้เรื่องแล้วอยู่ใกล่กันจนห้องเช็กันก็เลยเอาขึ้นมาเลยชัพี่น้องเลยอืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นเอาตู้มาก,ก่อนพี่น้องเลยเ<อ>ขามาก,กะว่างทั้งลุ่มก่อนอเดี๋ยวมื่อกี้คนไปซื้อสังกระซีมาแป๊บเดียวได้อาจจะตอกใช้แป๊บเดียวก็แล้วช้<อ>ังกระซีนี่บดดนพี่น้องเลยประมาณหาหกเพนนึงบ่ยดอนออกแป๊บเดียวก็แล้วกินข้าวกัำยัง,ง,งมือเศร้านี่เขากินหอยพวกเขาไปก้าง ได้อีกบ่ได้หน่อยเดียวได้หน่อยเดียวอิ่มยังบ่อมอิ่มบ่ได้หน่อยนะฮ ồi นี่ได้น้อยบ่ได้อี่างี่ะฮะตุกหัวไหนอยู่น่าอันไหนบ่ได้จุกเพิ่งพี่หลังเลยตั้งแต่จะไปนอนอยู่พี่น่ะเอ้ยจะขึ้นเพื่อนหรือยังยังยังว่ากินข้าวไม้นี่ขึ้นเพื่อนเลยมันที่เท่าไรมันที่ นางวันทีย่างเขาพูขอล่วมแล้วฮะขอล่วมแล้วว่าเขาจะกินเขาไหมกินข้าไหมบ่ะเดี๋ยวจะมือได้ทีเดียเดี๋กินขขาไหมพี่น้องเนาะทีเสาซองบ่กทีวันทีย่างเขาก็ลืมแล้วเสาซองบอกเดี่ทีเสาซองพี่น้องบิลลี่กะ คือว่าเดี๋ยวจังสิเดียมาทายแบบเบิดบ้านแลเนาะกินเฮ่งเพลงเพ่มันมินบอเดเขาเปิดเพลงบอมบอเปิดเพลงเออคูณได้มีตู้ลรอเขาเปิดเงินเจ้าได้เปิดอยู่บอเข่มีตู้บ่มีตู้เอาโทรศัพท์ได้เปิดแล้วก็นั่งอ้อมกันกินเหล้าโทรศัพท์มันไม่ได้แห้งและเสียงไ่แห้งบอเดออ๋ออันนี้พี่น้องเนาะอันนี้เป็นเสื้อเสื้อขันยาวที่ทางอ่าแม่คอยซื้อให้น้องน้องแม่ลินพันซื้อให้ตั้งแต่พันมาบาเลยใส้จากเทืยร์ฮากัมืบอนีและมาได้ใช้พี่น้องน้องเนาะ พี่ลองเป็นเสื้อมาฝากขอบใจแม่ลินลายๆเด้อเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่พี่มาแล้วมาแล้วปลาหนักเลยมาตั้งใส่ไหนตั้งพี่แล้วนี่ตั้งพี่ก้อนตั้งนี่ก้อนเอาออกก้อนหม้อหนึ่งขนาดเออให้เราตั้งตารางจะน้อยจะไปเอาซากซีมาให้เด้อเมื่อวานนี่ข้าวเบียกนี่ตู้กับเข่าเอาถั่วเอาบ่วงมาให้ไน่แหละก็ลอกเลยใช้น้ำกินก็ได้ลอกไว้เลยพี่พี่ตั้งลุมไรก็ได้ตั้งพี่ก็ได้ ด่างโรงก้อนหนักเลยเีเจ้าเออใส่หันน้ออกมันหกเอ้ตาหันน้ำออกมันหงกอืมอึ๊บอ้าอาอยู่ก่อนมั้เออมาแล้วข้ามุ่งสังกะีจอยจอยหยกเข้าไปไว้คุณนน้บอสาวน่า โดยงามงามคักบ่โดยมันมีพายมี่แล้วอยู่บ้านเดี๋ยวนี้นี่นี่ก็เบิ่งพุนทางในพุนใช้เครื่องได้เขาไปเบิ่งลูกเขาไปช่องเบิ้งเขาไปช่องช่องเบิ่งเอ๊นี่อันนี้เอาอันเปิดได้บ่วะทางนี้เปิดได้หรือเปิดอะไรบ่เติ้ลแล้วยิ่งติดเลยกุ้มเปิดไอ่ได้เรายิ่งติดเลยน้าำได้หนิได อ่าจ้ไว้ถวยไ้บ่วงก็ได้นี่อ่าว้หมอไว้นกินก็ได้จะอัดไปปุ๊บนี่อ่านี่ก็ได้กันอยากใส่แนวล็อกกับเอาแนวล็อกมาใส่ืหล็อกระเจก็ได้บุมมีไผ่หลักใจเด้อเออขอบใจพุใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะอ่าที่ว่าเพิ่นไท้เห็นลังค่าอะไรเด้อขาจะไปซื้อสังกะสีมาจะน้อยเนาะอืมแต่คอยว่าคนพักอีตัูนี่กาออกแบบว่าคักบะงามงามว้งามเนาะอืม เี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเราท่าสีให้ทักแน่ได้ไหมเวลาไม้ดิวเราซอยไม้ดิวเห็ดซอยไม้ดิวไม่เส้นเห็ดพี่น้องเลยเป็นดิวเป็นดิวเป็นดิวอือเขาทาของเราพป่น้องเลยเขาทาเขาทาเขาทาอือใส่เงินก็ได้ได้อยู่หันนะจะใส่เนื้อกินนี่แมงวันยังสีบเขาไปตอมเลยนี่เห็นบ่าวมีตะนางนี่แมงวันมันยังสีบกวนใจเจ้าเลยอือ ระว่างเตล็กน้อยเขาไป็ลินเดอ้อแบบว,ว่าเทาตัวนี้หาเดอ้อเขาจะบอกเขามุ่งสังกระซี่แต่ตู้น้อยนี่นะ่ะเทาเอาตั้งยู่บอลขึ้นขั้วาจะนั้นแล้วก็โตโตสีแดงนั่นก็ตั้งขึ้นขั้วจะตั้งเป็นบอลน,นั่นบอลเทาวันนะ่ะนะไวแนวกินแล้วก็บ,บอลเทาเห็ดกินเอออยากว่างยังก็ว่างแล้วมันชิบมีเตียงอันนึง่งเตียงอันนึงแล้วมาว่างอยู่ใตน้นี่แบบเขานั่งลินนะนะพื้นเทาคนออกมาไวบ้านอื่นขอบใจพญาธิดาเด้ออีหยังลูก เอ้ยเนีอะไรสองตัวนี่แค่นีว่านี่ไปเบิ้งบุญชงเหืออยากไปน้ำผู้ใดไปนี่ลูกเขาเนี่ยอยากไปเลยอยากไปบุญชงเหือโดยเราบอกอยากไปน้ำได้เราบอกไปได้ยางใกล้ละค่อยกับค่อยกับผู้ใดไปดอกบุ๊ค่อยได้ไปเบิ่งนอกบุญชงเหือกันคนไล่ละว่าคนหลายบ่บุ๊มีคนดอกคนตกแล้วนี่นะคนตกคนน่ะโอ้ยบุ๊บมีคนไปแล้วคนตกเปียกเบิดบบุ๊ได้เปียกเขาอันนั้นเขาตั้งเต็นท์ เขาตั้งเต้นตั้งเต้นกันเฉพาะคนมีเงินที่เขาตั้งเต้นนั่นเฮาบูมีเงินนะที่เขาไปอยู่อะไรเขาคนเขาเองก็เต็มแล้วเยืนตากคนย้อนแล้วตากกับพ่อตากกันแล้วเนาะบู่เป็นเพื่อนเนาะไครไปในในบ้านจะนี่ผู้ก็มีรถเขาไปผู้มีรถลำพันไปเด้อืมแต่ว่าผู้บ่มีรถเหรอบ่ได้ไปเด้อ้โอ้คุณคนมีรถบ่มีเงินก็บ่ได้ไปคานมีรถบ่มีเงินก็บ่ได้ไปด โอ้ยเฮ้ยเอ้ยๆไม่ลูกจะไหนป่ะเรามันจะหายเอาใจไปนอนกันเลยหายแล้วไปไปเล่นพุ่นเพ่นไปอันอ่อนนั่นแหละบังบอลี่จิจับใส่กระสอบบังหายแล้วจะน่อยหายแล้วหยอกไหลไปนอนหยอกไหลหายแล้วโอ้ยนี่รถรถนี่ขี่บ่อใด่เลยบบ่อไปเอะไรรถเราแปลงแล้วบ่รถจักรไหมสเตอร์บ่ฮะจักมันเป็นยังไง จักหัวเออบมมีเงินแปลงเนาะเออพี่น้องอะยฮะียังสบายดีอยู่ชิบชีดุลูกสบายดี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 ลูกสบายดีเราเราหายย่านเนาะอืมเจ้าเคยเห็นผู้ใดซื้ออยู่บ่ตูกับข่าวแบบนี้ บ่เคยแบบว่าเป็นเป็นเดี่วทั้งทั้งลุงทั้งเครื่องไงนี่บมวยไผ่หมี่บ่โดยโอ้ถือว่าของเจ้าอันแรลกมันบ่นี่เนยได้ทำแบบช่วยอะไรยังไงทะเลิ่นแล้วเนอโดยอือพี่น้องเลยเขาทานอ่บอืออือบัานนี้ถวยบ่วงเจ้ายังเจ้าเจ้าเช่นขั้นขั้วยู่หันบ่นี่พี่น้องอันนี้แล้วเราขั้นขั้วเจ้าอยู่หันม้างแล้ว เฮ้ยโบไปยัางนมบัน <seriously> ดีจ <Jenny think nothing new> ังหน่อยเหรอเดี๋ยวไปเอาสังกะสีมาให้หกแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้เนาะเอาสังกะสีมาให้เราหกแผ่นแล้วก็มุ่งแล้วก็ถือว่าแล้วแต่ว่ายังยังเตียงยังยังอีกพี่น้องยังจะเอาเตียงเอายังมาอีกพี่น้องกะโบถ้าในแล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้เนาะยังหลายอย่างอยู่อืมแต่ว่าไอ้เรามุ่งกับโบพ่อข้าวดอกแป๊บเดียวหน่อยเนาะหกแผ่นเนาะแป๊บเดียวต่อสังกะสีเนาะอืมบดพี่น้องเอ้เป็นลงไปหาเอืัอยอยู่บ่ บ่าคนตกเยค่ะไม่ากไปคนตกนี่บริไปโดยอืมต้อมาขอยืนขางนงก็เป็นเป็นยังคือว่าบริไปก็เฮาไ่อยากไป็ลินเอาก็ไปลินแน่ว่างๆกันลงไปลินน้ำเออยแน่เราบด้เป็นยางแต่เราบด้ใครบริยางก็คไ่ยากไปอ๋เราบได้ไครบริเมยบริยางหยังจากก็เลยบอากลงไปโดยอืมดิฟืนใสดิมันขันยำเจ็บยำไทยเราไปยาง อ๋ Shift, ออยู่เฮือนไผ่เฮือนมั่นโดยยำเจีๆๆยจ๊ยมยำไข่เลยจังพยายามโดยอืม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 อ๋อฮะเป็หนหลงเนาะกามีแต่ว่าเดี๋ยวคอยสร้างใหม่ให้เราแล้วเดี๋ยวคอยจิมาส่งให,ใ,หใหม่ให้เราเพราะว่าผ้าหุ่นเข่าลุอะไรเขาชื่อวยเอาอะไรเลย,<ด>ยไม่เาวเดได้นี่จะหู้บว่าสร้างดนทำใดสร้างจะโดนเลยได้เพื่อชิได้แล้วก็ไม่ของผู้นี้ก็สร้างจะโดนแล้วเพื่อชิได้เพราะว่าพายุเข่าแล้วนี่เขาบวมมาส่ง มันไกลเลยทางยากมันเปียกแน่เขาไปเอาใหม่เ่ยรถไทยมันก็ยากอืมเขาบ่มาส่งให้จังหวะที่คอยจะคึดอยู่ในพี่น้องเอ้เนาะอออ๋เเดด้ขนุญาตแก้วจะย่างไปเบิ่งรถนี่ยมันล็อกอยู่วะบีบล็อกนงเด้อดึงนงเด้ออืมมันอีมากับบอสซารีพร้อมซารีก็จะไปทางใดแล่เสียรอะไรซารีพี่สองเอ้เนาะ คอยก็ดีใจเลยที่ว่านผูุ้ญญจ่จะบุญเพิน่นเอ็นดูเจ้าเป็นแพงเจ้านอกอืมแต่ว่าตู้กับเขานี่เขาบอกเลยว่าถือใจุ้ญญ่แน่นอนเนาะอ่าทั้งลุ่มนี่กไ็ไหวมอไ,ไหวยังก็ได้แต่วางขึ้นอ่ะมอจาบนลายกะเชีเอาเขาไว้นี่ก็ได้นี่ว่าไหวได้บนนั่นนี่ยนี่บริายากเลยนี่นี่ประตูเขาเห็ุคัดอะไรเลยบนมเมนว์วาวย่องกับเจ้าเราเห็ุง่ามพี่น้องเนาะไม่นี่เขาซอยเป็นเศนเป็นเศษนี่เบื้องทั้งหลังนี่เ่นี่ไม่นี่เขาเห็ดเป็นไม้ดิ๋วไปเลยนี่ เป็นดิวเป็นดิวเป็นดิวเห็นไามน,นี่เป็นไม้ดิวมาเลยอืมแถวบ้านจะมีคนเฮ็ดขายบ่บ่มีบ่มีแพเป็นเฮ็ดตู้นี่เอาบ่มีสร้างเฮ็ดตู้ขายบ่แถวนี้บ่้มมีอืมเนาะจะวัดราคาเท่าไรเนี่จะลองทายมึงดูทายมึงดูกะว่าประมาณเท่าไร ตาบองดุตาบองบูฮูอ่าพันบูฮูพี่น้องเลยเนาะอือคอยกับพุทธันเดียวฮูราคาเรียนไม่ได้ช่างกับเจ้าเฮ็ดอยู่บ่ทธันจ่ายเงินเจ้าได้นี่สช่างกับเจ้าเฮ็ดเตียงเฮ็ดยังกะเอามาเลยนี่จักราคาเท่ฉลยบูฮูเลยอ่าพี่น้องเลยเนาะเป็นอะไรบาซาลี่อ่าไม่ไรยังเราไปเรามาอยู่คนตกคนตกอืมมากับบาซาลี่พี่น้องเลยเนาะเมอนี้กะ คือว่ามามอบตู้ให้สาวฮอนด้าเป็นที่เรียบร้อยอทั้งเงินเจออ้าหกบ่หกบ่ทั้งเงินขึ้นไปเบิ้งใดบ่อ่าป,ป่ะเดีบบด๋ยวพาขึ้นไปเบ,เบปิ้บงทั้งเงินไปอยากเบิ้งทั้งเงินน้อยหนึ่งปเออเอาเด้อขออนุญาตเด้อขึ้นก่อนเออเอาเอาขึ้นก่อน <c oughs> ไปเยอะนู่นท่า <c oughs> นใดนี่คือ, <c oughs> อ้นยิบหฮากันเนาะอืออ้าวสาวฮอนดา้า เจ้าบุมีกระคูบอ่ะกระคูใส่น้ำกินเจ้าบุมีบ่บุมียังเออเรายังใส่กระตุกคือเก่าโดยใส่กระตุกน้ำเอาคอยซื้อมาสุกกอมเจ้าบุ้มใกระคูบ่บยัม่โอ้บุ้มได้ชื่อกระคูบเนาะโดใช้หลอดไผ่เจ้าไต่เจ้าไต่แน่ใดหลอดไผ่อือนี่ค่อยจุบอกให้เด้อร์คัวเจ้าก็ตามไผ่ก็ตามบุ้มไฮตากเครื่องทั้งหัวแบบนี้เด้อเด็ดขาดบ่แม่นคอยบอกเจ้าไว้เด้อ จะบอกผัวจะเด้อแบบเจ้าหน้าซีเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานบ่ได้หาเงินบ่ได้เวามหมายว่ามันช่วยช่วยเพราะเขาจะบอกแบบโบได้ก็หายได้เลยเด้อค่ะขับใจมันชิเกี่ยวกับการเอาหาเงินมันจะแบบคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดยังกับโบโดีนะอือก็มืดใช่พี่น้องเลยเนาะเราใช้ทั้งเงินบ่มียังไงบอวี่าใช้แบบนอนนะคะว่ายน้ำยันาลักเรือโอ้ยุหันนะเบิังมาเบิังมาเบิังวิวเพื่อนพี่น้องวิวทั้งเงินเพื่อน มามีจุน๊นี้ยูมเอถือเด็กลงังคาบอลบอลต่อกับยูพักนี่พี่นอ้องเด้อคือว่ายูยใกล้ๆนี่เลยพี่น,อน,อนอ้องเนาะอันนี้เป็นพุ่มพักที่ว่าชาวบ้านเขาจะมากินยูนี่แหละพี่น้องเนาะผู้ใดก็มาเอาอยูานี่ผู้ใดก็มากินยูนี่แหละบอลเดียวนี่แหละพักพักคะบางห้องพักเนา่าอืมภาษาเพื่อเดินพักเน่าคือน้องเนาะอืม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  จะลมนี่ก็เพล่แล้วเ<ะ>พล่นี่พลุ่มโดยนี่มันหักมันหัก <c oughs> โดย <c oughs> มันเป็นยังคือหักนะม,มันล้มมันล้มโดยมันบินแห้งไรนก็เลยสียหอกขึ้นมันบอก,าบอก <c oughs> สาวฮันดา <c oughs> นอนประหลาดนี่เฮาขึ้นเอามุงเอื้อยเฮานี่ยุ่งยุงละลาย,ลายกัดลูกเฮาลูกเฮาก็ให้บัดนี้รับยุ่งลายบอกโดยอืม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  อนอนจนบนหลับอ oh. so okay. well, okay. okay. so. uh ัน huh. น uh ี้อันนี้คือยังอันนี้จะว่ายอันนี้ติ๊บเข่าบอกบนว้เข่าบนทั้งชีทั้งชี้ดำนี่จะเอาไว้ยังนี้มันมีหุ่นขั้วฮะว่ายู่หุ่นขั้วโอ้อันนั้นโคกกระไว้ทั้งนี่บันี้ขั้นใดตะราว่าเอาไว้ขั้นขั้วไปเลยเด้อะเครื่องพวกนี้แล้วก็หมอแล้วออีกอย่างได้หมอเน่ากลิ่นบอกเข้าตอไปเขาแกงน้มไม้เมื่อวานนี่หมดแล้วหมดแล้วโอ้ เหมือนแล้วเนาะเออซาฮันดาแล้วก็เก่งในเรื่องเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเลยเนาะอืมนี่ไมีตะเกียมสิคืนเฮือนแล้วเป็นบาเจ้ากันอืมดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเนาะอีกบดลละสิคืนเฮือนซาฮันดาวันที่สองบอกเขาว่าวันที่สองเอาได้ยิบแต่บางทีก็จากบางทีย่างนะคะก็ลืมเราวันที่สองสองาว่าเขากินบุญเขาไม่เนาะบ้านเจ้า เออนี่เขากินหอยบงหอยกันน้อยนะหอยแซงหอยนี่เขาอนญาตเด้อเออหอยปลากูเออหอยปังนี่เออจะอย่าบังแสงจังล่ะเออโบหอยประการผมมีหันกินอันนี้แม่นหอยปังหอยกระต่ายนี่นะหอยเชอรี่หอยเชอรี่พี่น้องกัยเนาะหอยกระต่ายอืมบมีงานเฮ็ดบ่อสสาวฮอนดาช่วงนี้ เม็ดพัวเฮาไปหาช่องมือม okay. oh. so okay. um um. uh, really ื้อนี้ก็เพิ่นตกเขาบ่ได้จ้ะเขาว่จ้างซ้ําโดยอ๋อว่าชาวพุ่นตกนี่ก่อนแล้วให้พเฮาไปอีกนอ๋อช่วงนี้คือเขายังโจซะก่อนเนาะโดยแบบคนตกละฉีดหญ้าละยานหญ้าบ่ได้ตายเขาอือเจ้าเอ้ยอเยอะคนตกเลยมันงาดเนาะโดยูมึงพัดลมับพี่น้องเอ้ยมันปิ้นแล้วมันหักบ่โด โอ้พัดลมพักกะซื้อบม่อเม่บอกซื้อโดนแล้วบอกแต่โดนแล้วใ่โอ้ชื่อแต่โดนแล้วคันแมนว่าซื้อไหม่กับแห้งเหมลมเลมมันเป็นมันจักแสนจะซื้อตัวไีนซองแนค่ะซื้อเมื่อสองบอมหนึ่งเมื่อหนึ่งมือหนึ่งอแสนหนึ่งบอกจักปีแล้ว ได้เลยปีายเดี๋ยวนี้มันชี้ื้อได้บ่อสองแสนเลยนะซักละอืมเขายันซื้อบ่ได้ดอกสองแสนช้อนได้อือแตกห่อนอนบลับเลยอห่อนดอกห้อนเป็นบ่เคยมีพัดลมเคยมียังนอกแต่ก็นอนรับอยู่ดอกเนื่อมันบุได้ลมทับอ่านอฮามยิวใครต้เงการบุลมทับพี่น้องเนาอมือมากมือก้อนเพี่น้องกล้วยข่อยวีเนขึ้นนึงพี่น้องเลย ป้าข้าวสารซ่ํานี่กินประมาณจักจักมื้อนี้ข้าวสารนี่อือต้นเด้อเฮาเก็บต้นบ่นี่แต่บ่าจ่นไห้ตัวนี้ไผซื้อมาให้นี่อ้าวเจ้าซื้อให้แม่นบ่โดยเออเจ้าซื้อกับอนันเลยกับเป็ดข้าวนี่อ๋อเป็ดข้าวกับกระติกกัอหยังนะบ่โดยอ๋อข้าวเจ้าซื้อแต่ก่อนเฮากินหมดเฮามือเฮาปลูกขึ้นหมดเลย ตอนนี้เฮาเป็ดนี่ดิดนี่ขาเบาจันไฮดาตะบิดเขาไปสัมภาษณ์เฮานังอ้ออ๋อค่ะเนากินผู้เดียวเาก็ยังหลายนี่เฮาว่าเครื่องเจ้ากันหลายเติมนเครื่องนุ่งเนาะอืมเสื้อเวียนอตกอนตะกี้เพิ่นบ่ไปขอเอาอันนี้นี่ชแล้วจ้กินแล้วหรือยังนี่นะกินแล้วกินแล้วมันหมดแล้วบ่หรือยังนี่ยังอแบบอาศัยน้ํากินบ บ่น้อยอริหอยนะน้อยเราเคยกินอี๊ <c oughs> บัดแกออกมาแล้วได้บ่หยุบมือหนึ่งนี่นะอืมแต่ว่าสชลไหลมันเน้นจำแจวเนาะโ <c oughs> อ้โอ้โอ้อ้โแล้วพี่น้องเลยเนาะซาฮอนาดาคนก็โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวยูเฮือนงามเลยเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่องงานเห็ดแก่ยังบ่ค่อยท่านมีบันไดพี่น้องถามไปก่อนเนาะอืมมื้อน,นี้แหละสิไปซื้อสังกะสีมือก่อนเอาไว้ซื้อสังกะสีให้อ่ะ คนแล่นลงไปแล้วหั่นมันปิดมันคั่มเลยเลยหั่นละเอียดอย่ปิดแล้วเมื่อวานนี่เอื้อยขอน่ยไปหาเอาหักเพชรเอาหักเพชรมาให้เจ้าแคทขนมเราเาไปมาดองกับเจ้าล้วเออเมื่อวานนี่คอยไปซื้ออย่างให้เราเมื่อวานคอยซื้อขนมให้ลูกเล่าแล้วก็ซื้อนมักเพชรมักเพชรเออแม่บอกเออมักพริกให้เล่ากับเกลือไปนัวแล้วก็ปิ้งนัวเกือบเมื่อวานนี้เนาะว่าเราแบไปยังมักพริกให้เจ้าขนมพริกก็ขนมบ่ โอ้เราก็ใจดีอยู่ได้หนี่น้ำตาลน้ำตาลทงหนึ่งบ่บ่พูละเครื่งทงเราแบ่งเครื่งทงโอ้เราก็ดีเนาะอืมดีๆตอนนี้เจ้าเจ้ากินรถหน่อยเดียวเราไม่ต้องไปส่งก็ได้หอดให้กันฮาวนี่เอาไว้ให้ลูกเจ้าเราเราไล่ไปเลยเชืรอให้เฮาวนี่เราเฮ้ยไม่ไต้ว่าขันแั้งกันเดียวเขาจะไปเฮือนชาวใดก่อนเด้อ มีแต่ว่าเดี๋ยวจ้านอนคอยชี้ปิดื้อสังกะซีให้เมื่อ <โด S 1> นี้เขาคือสิบุปิดบุญทรงเรือที่เนาะหันไกลเครื่องเนาะว่าบ่าไหนบางทีเขาปิดไปเล่นทรงเรงเือก็มีเนาะกั <โด S 1> ขเขาปิดอกับเขาป้องกันเขาปิดกับบเป็นยังเนาะอ้อาสบายดีเอ้สิไนงะสบายดีไปไปเอ้สิไง